จากคลิปนะครับ คนแปลงสารนะครับ ถ้าหัวหน้าส่งสารมาอีกคนกลางแม่งแปลสารซะเละเลยคนข้างล่าง รับสารผิดๆไป ใครรับผิดชอบ ต้องมาดูด้วยว่าหัวหน้าสื่อสารถูกต้องไหม วิธีการที่จะเช็คก็คือว่าคุณควรบอกคนกลางว่าคุณต้องการอะไร และให้คนกลางทวนขึ้นมานิดหนึ่ง และยิ่งไปกว่านั้นควรมี paper บางอย่างที่เป็นกิจลักษณะที่แนบให้คนกลางนั้นนะส่งต่อให้คนข้างล่างด้วย จะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ เพราะว่ามันยังมีการอ้างอิงหลาย ๆ อย่างได้ เพราะว่าถ้าคุณคิดดูดีๆ มันไม่แปลกใจเลยนะครับ ที่คนกลางคุณอาจจะพึ่งพางบประมาณหลักล้าน แล้วแม่งไปตีเป็น1.5 ล้านหรือ2 ล้าน หรืออะไรมากไปกว่านั้น แล้วมันก็ผิดเพี้ยน ผมเคยนะครับในงานก่อสร้าง ผมสั่งว่า เอ้ย ผมต้องการแบบบ้านเป็นแบบนี้ สั่งไปในหัวหน้า หัวหน้าแม่งไม่สั่งต่อ สุดท้ายแล้วแม่งสร้างบ้านผิด ต้องมาเปลี่ยนเสานู่นเสานี่หมดไปเป็นแสน เพราะว่าผมอะลืมบันทึก แล้วก็ลืมส่งต่อให้ทีมข้างล่างที่เป็นโฟร์แมนจริง ๆ แค่นี้ครับ ผมเสียเงินไปเป็นแสนแล้วงั้นวันนี้การที่เราบันทึกให้ชัดเจน และให้ทุกๆฝ่ายเห็นข้อบันทึกและการสื่อสารในหลาย ๆ ช่องทางในหลาย ๆ แบบ ไม่ใช่แค่คำพูดอย่างเดียว คือสิ่งที่ผู้นำที่ดีต้องทำนะครับ simple and clear message คำพูดที่ชัดเจนแล้วเคลียร์เป็นสิ่งที่สำคัญครับ ผู้นำคนเดียวไม่สามารถพาองค์กรไปสู่เป้าหมายได้ เพราะถ้าคุณสร้างผู้นำได้ นั่นนะครับคือกำไรขององค์กร